อื้อหือรสชาติโอเค แต่ว่ารูปลักษณ์ของข้าวโพดเนี่ยมันไม่น่ากินเอาซะเลย ต้องหาตัวช่วยให้เจ๊หนูหน่อยซะแล้ว ใน store เรามีอะไรบ้างนะ <laughs> อันนี้เลยดีกว่า เอาไปเลยเจ๊หนู
สนับสนุนโดย เอ เจ ดี วี ดี Home Theater Karaoke Player Idea Store วันนี้ขอเสนอ อุปกรณ์แยกเมล็ดข้าวโพดแบบมือหมุน ไอเดียจากวิทยาลัยการอาชีพปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา การสร้างสรรค์อุปกรณ์แยกเมล็ดข้าวโพดแบบมือหมุนเพื่อช่วยอำนวยความสะดวกให้รวดเร็ว เพียงนำฝักข้าวโพดใส่เข้าไปยังเครื่อง และใช้มือหมุนตามเข็มนาฬิกา พร้อมดันฝักข้าวโพดเข้าในเครื่อง แค่นี้เราก็จะได้เมล็ดข้าวโพดที่แกะสวยงาม สะอาดแถมยังมีคุณค่าไม่เสียไปไหนด้วยนะครับ
เลือกช็อปไอเดียดีๆ ที่พร้อมจัดเสิร์ฟถึงบ้านทุกวันจันทร์ถึงศุกร์หรือว่าคลิกไปที่ Facebook อาวุธไอเดียครับผม
ท่านแรกจะบอกชื่อไอเดียสะดวกใช้ได้ถูกต้องที่โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ห้า สาม เก้า สี่ หก ห้า รับบริการต้มน้ำไฟฟ้า เอ เจ